อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า บางคนก็ เคยเขาก็ เคยบอกผมว่าเลี้ยงอะไรเพราะว่าเลี้ยงมดแดงนี่ ลำบากนะครับ เขาไม่เคยเห็นการเลี้ยงมดแดง คอนโด ผมก็ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เพิ่งเคยเจอนะครับผมเพราะว่า ผมก็ ไป ดูใน YouTube นะครับผมดูเพื่อนๆ ที่เขาเคยทำมานะครับ แล้วก็เลยมา ลองทำดูนะครับผมลองทำดูนะครับ เขาก็เลี้ยงง่ายนะครับผม ดูแลง่ายนะครับ ขออย่างเดียวไม่ให้ขาดน้ำนะครับผม น้ำนี่คือปัจจัยของมดแดงนะครับขาดน้ำ อาหารของเราก็ให้ อาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันให้ทีนะครับผม ที่เราหา มาได้นะครับอาหารของเขา เขาก็เริ่มลงมาแล้วผมเริ่มลงมา ลงกลิ่นที่เราเอามานะผม เพราะว่า เราจะได้แบบสัมผัสกลิ่นกันนะครับ เนี่ย เขาจะลงมาแบบนี้นะครับผมลงมาแล้วก็มาดมกลิ่น นะครับผมดมกลิ่นกันนะครับ เพื่อที่จะ ตัวเก่าตัวใหม่เขาจะได้แบบ เป็นการ ไม่ต้องกัดกันมากนะครับผมเวลาเราปล่อยเราก็จะไม่ต้องไปลำบาก ไอ้ฉีดน้ำนะครับเนี่ย เขาจะคัดทาบคาบไข่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็พ่นใย เขาก็จะมาจากไข่นะครับไข่ที่เขาคาบเข้ามานะครับผมทำเป็นใยขาวๆนะครับ เนี่ย เขาจะข้ามมาประมาณนี้นะครับ เขาจะสร้างใย ขึ้นมาเองนะครับผม เนี่ยครับขวดนี้นะครับผมขวด ขาวๆนะครับผม เจาะรูไว้นะครับทีนี้เขา เอาใยปิดนะครับผมที่ว่าบอกว่ารังเทียมไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไปเจาะตูดเขานะครับผม เนี่ย แต่เขาปิดของเขาเองนะผมเพื่อ น้ำเข้านะผม พอดีไข่เขาจะเสียหายนะครับ เห็นไหมครับ ขาวๆก็คือใยเขานะผม เขาจะปิดใยของเขาเองนะผม วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ วันนี้ อากาศจะ กำลังดีนะผม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับเนี่ย ใยเขาดิ ขาวๆนะผมเขาทำใยจากไข่เองนะครับ เราสังเกต รังของเขานะผมจากธรรมชาตินะครับ เราสังเกตใยเขาจะเอาใยปิดนะผมเนี่ย คาบไข่ก็พ่นใยนะครับ เนี่ย เขาจะสร้างใยของเขาเองจากไข่ ที่ ขาวๆเนี่ยแหละครับผมจะเป็นใย นะตัว ลูกก็จะออกตัวเล็กๆก็จะออกเต็มเลยนะครับ นะ เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆ พี่ๆได้เห็นนะผม ว่าเลี้ยงไข่คอนโด นะผมนะครับเขาจะคาบไข่นะครับผมคาบไข่ไปแล้วนะครับ นะ ก็จะสร้างเขาเองนะผม อันนี้ เพิ่งเข้านะผมแต่ก็เริ่มไข่นะครับ ว่าผมบางทีผมเอาน้ำล่อไว้นะครับ น้ำล่อนะผม